<coughs> ไปยอดวัดนี่เว้าอยู่นี่ <coughs> เป็นจังได
โอ้ยพ่อลุงไม่ยังพ่อลุง
ปลูกมันแล้วไป
บ่แล้ว
เด้อ <laughs> ก็เลย ก็เลยอยากมาโทรถามว่า เป็นไดฝันดีบ่งวดนี้ได้ตัวใดงวดนี้ในวันที่สองนี่
ฝันมันก็ดีอยู่แล้วพ่อลุงแต่ว่ามันสิเป็นจังได
เออ ฝันฝันจังไดล่ะได้ได้ตัวมันบ่
อันว่าสิซื้อศูนย์ห้าศูนย์สองนี่ล่ะพ่อลุง
ศูนย์ห้า
แต่ว่าบ่ทันได้ซื้ออยู่
เออ
ศูนย์ห้าศูนย์สองนี่
ศูนย์สอง เออ
ก็ เลขผู้ใหญ่หัดนี่จักสิซื้อบ่ซื้อมันคือเป็นเลขอันนี้
มันเป็นจังได
เพิ่น เพิ่นนั่นเพิ่นปล่อยแล้วเมื่อวานนี่ค่ะเมื่อวานนี่เพิ่น
เออ
เพิ่นว่า อิหยัง
ว่าจังไดว่าตัวใดล่ะ
เพิ่นว่าเลขสิบนี่เพิ่น
มันว่าเลขสิบ อืม
สิบ วันนี้ถามว่าเพิ่นว่าหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเพิ่นว่าวันนี้เพิ่นว่าเป็นแล้วเลยถามว่ามีสามตัวบ่เอาเพิ่นว่าบ่บ่
อืม เออ
มีแต่สองตัวศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เพิ่นว่า
มี <laughs> มีศูนย์หนึ่ง
แต่แต่ผู้มักแล้วมักก็ซื้อเลย
กับกับหนึ่งศูนย์เนาะเออ เพราะว่า มันก็ ว่างหันถือทั้งสามตัวได้ของของหัดนี่เนาะ
แม่นอยู่คนเป็นเพิ่นซื้อเพิ่นถือตัวเพิ่นได้เก้าหกศูนย์มันออกเก้าศูนย์หก
เออ เออก็ <laughs> มันก็ถือครับปานนั้นนี่แจ้งว่าที่ทศก็ว่าได้นำ อันสวัสดิ์หัดอยู่ท่านว่า
แม่นอยู่ได้ตัว
งวดก่อนนี่ เออ
งวดนี้ว่า หนึ่งศูนย์
เออ ศูนย์ อัน อันเลขของประดับสีนี่ สิซื้อศูนย์ห้ากับศูนย์สองอันบ่
แม่นพ่อลุงนี่แหละ
อัน ฝันฝันจังไดนี่
ฮะ
ฝันจังไดจังจังไดเลขตัวนี้
ก็ฝันเกี่ยวอันนี่ล่ะเกี่ยวอัน ฝันเกี่ยวเฮียนนี่ล่ะ
โอ้ อันเกี่ยวเฮียน
ว่าเที่ยมันปลดรถมาแล้วแต่ว่าหันว่าศูนย์หกได้เนาะแม่นบ่พ่อลุง
<laughs> เออ
อ่าเที่ยมัน
อัน
ถ้าเที่ยดวงมีเที่ยมันสิเล็ดมาศูนย์ห้า
<laughs> อันเลขเฮียนนี่อัน ศูนย์ห้าติ
มันหนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์เนาะ โอ้เออ
แม่น
ก็ ก็เลยสิซื้อศูนย์ห้าวันเถอะ
แม่นคือศูนย์ห้าแล้วบ่ลุง
อันศูนย์สองมาไหนศูนย์สองวันนี้
ศูนย์สองอัน มันก็ ฝันคือกันล่ะแต่มันเป็นคลับคล้ายคลับคลานี่แหละว่าสองศูนย์ว่าศูนย์สองนี่แหละ
เออ เออ มันมันเป็นอะไรเป็นพอจำได้จำได้ตำแหน่งนี้เนาะ
แม่น
เออ อัน
เลยอยาก
ฝันฝันจะขึ้นแล้วนี่
ก็เว้าเรื่องฝันดีมันก็ฝันดีอยู่แล้วฝันต่อกัน
เออ
สองสามคืนนี่แหล้ว
เออ
ก็เป็นมื้อคืนว่านนี่มื้อคืนว่านคืนก่อนนี่ก็ฝันว่า อิหยังบุไปหยังบุ ว่าได้ศูนย์ห้าว่าจั่งซี้
เออ <laughs> ได้สุดนะอันมี มีคนบอกติ
มันมันมันคือสิเจ๋งคักแท้อ๋อ <laughs> ข้อ
<laughs> จังว่า
ข้อหวยเอาเพิ่งข้อหวยลองเบิ่ง
เออ <laughs> อัน ศูนย์ห้านี่คนบอกติ ได้ยินเสียงติ อ้าว
ก็สิบ่แม่นคนดอกก็สิผีนี่ล่ะมันบ่
เออ <laughs> แต่ว่าพอจำได้แม่นบ่เออ
บ่
เออ
แม่น
เออ <laughs> มัน มันก็พอดีครับกับเลขบ้านเนาะเออเออ
แม่นเลยอยากซื้อเบิ่งมักมักคักคือหยังนี่มันมันเลขเคยได้
อืม เออ โอ้โอ้ ศูนย์ ศูนย์สองกับศูนย์ศูนย์ห้านี่มักศูนย์ห้าหลายแม่นบ่
แม่นแม่นพ่อลุงศูนย์ห้าน่ะ
เออ เออ เออก็สิ มักศูนย์ห้าแต่ว่าศูนย์
ซื้ออยู่แต่ย้านมันอั้นนี่จากแม่เขาคือบัดนี้มัน เลขอันในโทรศัพท์ก็คือเขาคือว่ามันอั้น
เออ
ศูนย์
มัน
มันคือสิ มันเลขอันนั้นมันเลขเลขรถพระเทพ
โอ
เก้าศูน้ย์
เลขรถพระเทพ
เลขรถพระเทพเจ็ดเก้าห้า
โอ้
ตรงกันเลยว่าเนาะ
เจ็ดเก้าห้าหรือเจ็ดศูนย์ห้าเลย
เจ็ดเก้าศูนย์ห้าเลขรถเพิ่น
โอ้ เก้าศูนย์เก้าศูนย์ห้า
กับอัน มัน มันเลยมาตรงกันนี่ละเก้านี่ละสามตัวนี่ละเก้าศูนย์ห้า
เออ โอ้เออ โอ้ก็เป็นแต่
มันอันนี้จาก
<laughs> เป็นน่าคิดเนาะเพราะว่ามันอาจสิเป็น เลข มงคลเนาะ
แม่นอยู่
เออ
อันมันยังเก้าศูนย์ห้าเที่ยวเที่ยวว่าน้องเนื้อมันยังเก้าศูนย์หกบ่
เออ
ถ้าเที่ยวว่าเก้าศูนย์ห้านี่ก็โอ้ยเปิด
<laughs> เก้าศูนย์หก
เก้า
มันก็ก็ได้ยินว่านั่นอยู่เด้บาเลขก็แล้วว่าเป็นเลขของ ของในหลวงติเหรอ ที่มันออกเลย
ของพระเทพพระเทพ
โอ้
เก้าสิบ
เออ
ของของในหลวงกับเมียเพิ่นเนี่ยมันสิเป็นเก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์สอง
โอ้เออ
ตัวเพิ่นนั่นแหม
อืม
ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์สองมันนี่เก้าศูนย์เจ็ดเป็นเลขของโสมสวลีอุ้ยเก้าศูนย์หกเก้าศูนย์เจ็ดบางหนึ่งหั่น
เออ
มันออกแล้วมันออกไปแล้ว
เออ
นี่เก้าศูนย์ห้ากับเก้าศูนย์สองมันท่านออกนี่
เออ
นี่มักมันคือมาตรงกันตั้งแต่ศูนย์สองกับ
<laughs> คือว่าตรงกับอัน ความฝันเด้อติ
อันเดี๋ยวก็ลง
เออก็ก็ซื้อไว้เบิ่งแล้วเนาะเพราะว่ามัน คันมักก็ต้องซื้อแล้ว
ถ้ามันเลขสองศูนย์มันเลขรถมอไซค์วันนึงอันนั้นไอ้ก่อนเพิ่นฝันว่าอีพ่อมาขึ้นขี่กันว่า
อัน เออ
มันเป็นหนึ่งสองศูนย์
เออ
บัดนี้มันเหลือสองศูนย์บ่ทันออกเจ็ดหนึ่งออกไปแล้วหาเทียมันออกหาเทียเพิ่นมาบอกบ่ซุโตนะ
โอ้ เออ
นี่สิซื้อลัดไว้สองศูนย์หาเทียมัน
มัน เลขมอไซค์มันมีเกียรติหนึ่งสองศูนย์ติ
หนึ่งสองศูนย์น่ะเจ็ดหนึ่งออกไปแล้วฝันว่าเพิ่นมานั่งเดขา
โอ้ เออ เออเออ
มาเพิ่นมาบอกเลขบ่ซื้อจักบาทเนาะ
เออ
เสียดาย
เสียดาย
อืม
เอาบ่เป็นละบ่ได้หลายบาทอยู่ที่ว่างั้น
ฝัน ไผ
อันบ่แม่นพากันถืออยู่ที่ว่างั้น
ได้อยู่ได้อันได้สามสิบบาทนี่แล้วก็เจ็ดหนึ่งได้ครึ่งหนึ่ง
เออ เออ
มันเหลือเดียวมันบ่มันสวยแล้วจักสิไป
เออ
นั่นใจก็ได้ตัดสินใจเอาครึ่งเดียวได้ครึ่งเดียวนึงบ่รู้
ได้เครื่องเดียว <laughs> มันเลขอันดีเนาะบัดนี้เนาะเออเอออันอันนี้เด้ของของหัดนี่เด้อันเพิ่นฝันไว้ไหนรู้จักนำบ่อันคือเก่าบ่
โอ้เรื่องความฝันนี่บ่ได้สอดอกได้ยินคนว่า
โอ้ได้ยินคนว่าเออ
บ่ว่าอันความฝันนั่นคนเว้าว่าเพิ่นฝันว่ามีคนมาบอก
เออ
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เออ
แต่ว่าโตเพิ่นบอกแล้วว่าหนูบอกนั้นว่ามีหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งแต่ว่าสามตัวบ่มี
คือ อืม
มีอันนี้คนก็เลยอันหมู่ก็อันสีก็เลยว่าเอ้าคือเป็นตาเสียดายแต่คือว่าขอสามตัวสามตัวยังว่าถูกตัวอยู่ดิมันบ่มีมีสองตัวซ้ำนี่
<laughs> เออ <laughs> ได้ซ้ำก็ได้ซ้ำนั้นเนาะก็ได้บอกกันซ้ำนั้นแหละเนาะ
หนึ่ง ลองลองเบิ่งนำเพิ่นถ้าเที่ยมัน
เออ
ดวงนำเพิ่นถ้าเที่ยเพิ่นมีดวงอีก
อืม
เพิ่นได้เห็นบ่แม่นแปดแสนพุ่นบ่เก้าศูนย์เก้าหกศูนย์
อัน เอออัน
เนาะ
สิแม่นคนผู้เก่าบ่มาบอกนี่ฮะรู้จักนำบ่
แล้วแม่ผู้ใดมาบอกเพิ่นนอนอยู่ทุ่งเนาะก็สิบอกกันผู้มาบอ้ก
เออ โอ เออเอาครับ
เพิ่นนอน
เออ
อยู่นา
โอ้เพิ่นนอนอยู่หน้าวันเถาะเออ
แม่นอยู่ในบ้านมีแต่เมียเพิ่นอยู่แม่เพิ่นเพิ่นเลี้ยงงัวงัว
เออ อืม
เนาะนี่ล่ะ
อืมเอาสิสิสรุปเบิ่งในในเลขกลุ่มนี้ครับก็เลขของความฝันของประดับศรีก็เคยโชคดีมา <coughs> ตลอด <coughs> งวดนี้ก็ฝันได้แล้วนะครับก็ในงวดวันที่สองพฤษภาคมหกหกนี่ก็ว่าได้ศูนย์ห้ากับศูนย์สองนะครับส่วนเลขศูนย์หนึ่งกับสิบนี่เป็นของทายกหัดกันว่างวดก่อนก็ฝันได้เก้าหกศูนย์ก็ได้เลขตัวนะครับวันนี้ก็ได้สองตัวเด็ดๆเลยนะครับก็คือศูนย์หนึ่งกับสิบนะครับเลขสามตัวบ่มีว่าซั่นว่าครับก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาญาณเบิ่งนะครับเด้อว่าความฝันก็คือความฝันบางครั้งมันอาจจะเป็นโชคเป็นลาภนะครับให้พิจารณาหน้าญาณเบิ่งเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับเด้อครับก็ ในงวดนี้ก็คงสิมีซ้ำนี้นะครับก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อขอขอบใจหลายเด้ออันประดับสีเอ้ยที่ให้แนวทาง
จ้ะ
ให้แก่ เอฟ ซี ได้ มีช่องทางในหูจัก เป็นแนวทางซื้อหลากกินแบ่งตะบาน
จ้ะจ้ะ
เกิดกับความฝันคือความฝันเนาะห่างเทียมันก็เป็นโชคเป็นลาภ เอา สำหรับเออ
จ้ะ
นอนหลับฝันดีเด้อมื้อนี้ก็ได้ <laughs> ขอบใจหลายๆที่ให้อัน แนวทางให้แก่ เอฟ ซี เอาสำหรับผมในคลิปนี้ก็สิขอยุติลงไว้เที่ยงส่ำนี้ พบกันในคลิปต่อไป โชคดี สวัสดีครับ